เรามาแกะของให้ทันนะครับ ภายในเวลา 3 นาทีนะครับ นี่ก็คือมีดที่จะปอกสินค้านะครับ 1.8 กิโลนะครับ เพื่อนๆส่งแบงค์มาขายกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ 1.8 กิโลมีแบงค์อะไรบ้างนะครับ มีดสวยมากเลยใช่ไหมล่ะครับ แบงค์ที่เพื่อนๆรอคอยมาถึงแล้วนะครับ3 นาทีนะครับ ต้องแกะให้สำเร็จให้ได้นะครับ โอเคนะครับ ในกล่องก็จะมีกล่องอีกชั้นหนึ่งนะครับ ในกล่องก็จะมีกล่องอีกชั้นหนึ่งนี่นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ กล่องนี้นะครับ กล่องนอกนะครับ แล้วเรามาแกะอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ ด้วยมีดประจำร้านนะครับ นี่ก็คือมีดประจำร้านนะครับ โอเคครับ พอเราแกะมาแล้วนะครับ พอเราแกะมาแล้ว1 นาทีแล้วนะครับ ก็แกะกล่องนี้ไปแล้วนะครับ เราก็จะมาเจออีก1กล่องนะครับ มาเจออีก1กล่องแล้วก็เจออีก1กล่องนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ได้มาแล้ว ส่งมา1ครั้งนะครับ มีทั้งหมด4กล่องเลยนะครับ ในกล่องมีกล่อง ในกล่องมีกล่องนะครับ ในกล่องมีกล่อง ในกล่องมีกล่องนะครับ โอเคนะครับ จะ2 นาทีอยู่แล้วนะครับเนี่ย โอเคนะครับ แบงค์10นะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับเพื่อนๆ ต่อไปเลยนะครับ1ปึกแล้วนะครับ โอเคนะครับ ได้มาอีกนะครับ 2ปึก 3ปึกนะครับ แบงค์10นะครับ แบงค์20นะครับ แล้วก็แบงค์บาทนะครับ แทบไม่ผ่านใช้เลยนะครับ สภาพนะครับ แทบไม่ผ่านใช้กันเลยนะครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ มาแกะกล่องสุดท้ายกันเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับ น่าจะไม่ทันแล้วนะครับ มีแต่ทำตู้ขาดไอ้ล้อตู้ ต่อล้อให้ตู้ กล่องนี้นะครับ โอเคเยี่ยมครับ แกะด้วยความว่องไวเลยนะครับ